ส่วนที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะ ทหารจิตอาสาได้ดำเนินการก่อสร้างห้องน้ำห้องสุขาให้กับผู้สูงอายุที่ยากไร้ เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นตามลำดับค่ะ เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน ครอบครัวของกองทัพบก กองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่แปด ได้จัดกำลังพลชุดช่างจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ ร่วมกับผู้นำชุมชนและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่เข้าดำเนินการก่อสร้างห้องน้ำห้องสุขาให้กับครอบครัวของผู้สูงอายุที่ยากไร้ค่ะ ได้แก่นางหยุ่นตามชัยภูมิ และนางลำไยชื่นชม ซึ่งเป็นผู้สูงอายุที่ยากไร้ อาศัยอยู่ในพื้นที่บ้านซำผักหนาม หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลนาหนองทุ่ม อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ตามโครงการช่วยเหลือปรับปรุงซ่อมแซมบ้านพักอาศัยให้แก่ผู้สูงอายุ เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้กับประชาชนผู้ยากไร้ ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบ หลังจากที่ทางหน่วยค่ะ ได้ดำเนินการสำรวจแล้วนะคะ ซึ่งก็ยังมีบางครอบครัวที่ไม่มีห้องน้ำห้องสุขาที่ถูกสุขลักษณะ ดังนั้นเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้ใช้ห้องน้ำห้องสุขาที่สะอาด ถูกสุขอนามัยที่ดี ทางหน่วยและจิตอาสาทุกภาคส่วนจึงได้เข้าดำเนินการก่อสร้างจนกว่าจะแล้วเสร็จค่ะ โดยใช้แบบในการก่อสร้างที่ได้มาตรฐานนอกจากจะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นตามลำดับแล้ว ยังเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนได้มีสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นตามไปด้วยค่ะ